ส้มโอเท่าไหร่จ้าแม่แต๋ว ซื้อส้มโอหน่อยครับ ขายยังไงอ่ะ
ลูกละ
ลูกเท่าไหร่
อันนี้สาว
อ๋อ
อันนี้อันนี้สามสิบ
เอา เอาซาวเอาซาวสองลูก ใส่ถุงให้ด้วย
เอาตังค์มา
จ้า แม่ไปรับมาจากไหนอะ
การเข้ามา
เหรอเออขายดีเนาะเมื่อเช้าเห็นลูกค้าจอดเพียบเลยเนี่ย
อืม
อ๋ออ่าแม่แต๋วขาย ส้มโอนะใครอยู่แถวนี้แวะเวียนมาซื้อส้มโอแม่แต๋วได้เลยนะ ฮะ
ลูกสาวที่แก่
เอาเอาสองเอาสองแก่น สองแก่น แก่นละยี่สิบบาทได้เลยแม่
ยี่สิบ
เอาสักสองบาทได้ไหม
ได้
ลูกละสองบาทได้ปะ
ได้ตังค์
ตังค์ไม่ค่อยมี โอ้ ลูกละสองบาทก็ขายอะ
ได้ตังค์
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนนะตังค์อยู่ในรถแป๊บหนึ่ง เอานับดูก่อนครับแม่ค้าครบไหมเนี่ย
ครบ
ซาวครบป่ะ
ครบ อ่ะ
อุ้ยเกินเกินเกินบาทหนึ่ง เกินเกิน คืน
มันเข้าไปนอนละ
จ้าอ่ะมาเดี๋ยวเอาจะเอาไปให้เขาเขาฝากซื้อ ก็ แล้วจะขายหมดไหมวันนี้ขายหมดปะ
แล้วบอก
ไม่หมดโอ้ยเราต้องบอกว่าหมดสิโอเค
บอก
แล้วเดี๋ยวกระเป๋าตังกระป๋องตังเอาไว้ไหนอะ
ไม่
อร่อยเปล่าเนี่ยแม่ค้า อร่อยเนาะ
ห้ามให้
ได้เลยเอาตังค์มาให้พระเดชเก็บนะไปแล้วนะเดี๋ยวเอาไปให้เขาก่อนเขาฝากมาซื้อครับบ๊ายบายครับโอ้ยระวังเดินดีๆ